สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เมื่อวานตลาดก็ถือว่าจัดว่าแย่ค่ะ เพราะว่าปิดต่ำกว่าจุดถอยที่เราให้ไว้ที่ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ โดยการเปิดแก็ปทางลงแล้วก็ไหลต่อลงตลอดวันนะคะ เครื่องมือนะคะ ดูในช่วงท้ายตลาดเนี่ย นอกจากจะปิดต่ำกว่าจุดถอยแล้วยังให้น้ำหนักในทางลบอยู่แม้ว่าจะ oversold แล้วก็ตามนะคะ ระยะสั้นเราก็แนะนำว่าต้องทำตามกฎระเบียบที่วางไว้นะคะ คือให้ถอยก็ต้องถอยแล้วก็รอจนกว่าจะเกิดสัญญาณซื้อนะคะโดยปรับแนวรับลงมาที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า จุด แนวต้านก็ถอยลงเช่นกันค่ะ ต้านแรก หนึ่งสี่แปดศูนย์ ถัดไป หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ค่ะ สำหรับ Stock View นะคะ ตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นเมื่อวานนี้นะคะ คือ INET INET จะเห็นว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ พักตัวออกด้านข้างตลอดเลย จนวันนี้เปิดตัวมาก็สดใสนะคะ แล้วก็วิ่งขึ้นสวนทางตลาดมีสัญญาณหนุนจากทั้งเครื่องมือแล้วก็วอลุ่มนะคะ ถือว่ามีโอกาสน่าจะไปทดสอบแนวต้าน ห้าจุดสาม กับ ห้าจุดห้า ได้นะคะ รับที่ สี่จุดเก้า และ Cut Loss ที่ สี่จุดแปดสอง ค่ะ ตัว IFEC นะคะ IFEC ตัวนี้เนี่ยเปิดก็แย่เหมือนกันนะคะ ตอนเปิดเปิดต่ำในแดนลบ แต่ว่าช่วงท้ายเนี่ยถือว่าปิดสวยนะคะ เพราะดีดตัวขึ้นมาปิดบวกแรงทีเดียวในไม้สุดท้าย แล้วก็มีวอลุ่มเข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ เครื่องมือ Modify Stochastic ที่ตอนแรกอยู่ในเขต Oversold เนี่ยวกตัวขึ้นมาออกจากเขต Oversold ได้ ก็น่าสนใจนะคะ จะมีแนวรับที่ สามบาทเก้าสิบหก ต้านแรก สี่บาทสิบแปด ถัดไป สี่บาทยี่สิบหก และ Cut Loss ที่ สามบาทเก้าสิบ ค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นตัว MEGA นะคะ ตัวนี้นี่ถึงแม้ว่าเรามองว่าจะยังคงความผันผวนระหว่างวันไว้ แต่ก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นหลังจากที่ราคาหุ้นเนี่ยกลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขณะที่แรงซื้อก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดวัน เพราะฉะนั้นตราบที่ยังไม่หลุด อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะคะ ก็สามารถ รอรับลุ้นทางบวกได้นะคะ รับคือ ยี่สิบสอง นะคะ ต้าน ยี่สิบสามจุดห้า กับ ยี่สิบสี่จุดห้า และ Cut Loss ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ